สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่นครนายกอยู่ที่ร้านพี่โหน่งชะชะช่าบะหมี่เกี๊ยวค่ะ
น้องชะชะชา ขนมมาแววบะหมี่ร้านโหน่งชะชะชา น้องชะชะชา
วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมพี่โหน่งค่ะ คือพี่โหน่งเนี่ยเป็นลูกค้าของทาง KGsolar เราได้ติดโซลาร์เซลล์ขนาด 41.8 กิโลวัตต์นะคะ ก็เลยผ่านมาก็เลยมาเยี่ยมเยือนลูกค้าท่านนี้ค่ะ พี่โหน่งติดมาประมาณ 7-8 เดือนแล้วค่ะ ใช่ตั้งแต่ต้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภรรยาพี่โหน่งเขาติดต่อเรื่องของโซลาร์เซลล์เราก็เลยเข้ามาสำรวจหน้างานเลย ก็ได้เจอพี่โหน่งทั้งคุณโบแล้วก็คุณโนกคุยเรื่องของการใช้ไฟว่าใช้ไฟประมาณไหน ถัดมาพลอยก็ให้ทางช่างอะค่ะเข้ามาสำรวจมาวัดพื้นที่มาดูพื้นที่ในการติดตั้ง โดยปกติเนี่ยเราก็จะสำรวจหน้างานก่อนติดตั้งอยู่แล้ว สเปคในการติดตั้งนะคะของเราทาง KGsolar เนี่ยติดตั้งแต่ขนาดเล็ก 2 กิโลวัตต์เงี้ยค่ะ ขึ้นไปถึง100หรือเป็นเมกะวัตต์เลย คือตอนนี้เวลาที่เราจะแยกจำพวกของสเปคเล็ก หรือเป็นสเปคใหญ่เนี่ยเราก็ติดหมดเลย แต่ของพี่นงเนี่ยจะเป็น SME ที่เป็นร้านอาหารบวกกับบ้านด้วย หรือบ้านพักอาศัยอย่างเดียวเราก็ติดนะคะ เดี๋ยวเราไปหาพี่นงกันนะคะเขารออยู่แล้ว นี่ค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหมาอะไรกันเยอะมาพระป่าวะเนี่ย
มาเยี่ยมพี่โหน่งค่ะ
เอ้าไม่ได้ป่วย สบายดีสบายดี
เป็นลูกค้าคนหนึ่งของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีนี่ทีมงานเหรอ
ใช่ค่ะนี่ทีมงานของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวอยากให้พี่โหน่งพาชมร้านนะคะ
เอ้าหนูก็เดินเองได้ไหมเหรอ
ใช่
<laughs> ได้เอาตรงไหนก่อนอ่ะเอาจุดที่ใช้ไฟเยอะที่สุดเหรอ
ใช่ค่ะ จุดที่ติดโซล่าเลย
โอ้ จุดที่ติดโซล่าก็น่าจะเป็นร้านอาหารร้านบะหมี่นี่แหละ ข้างบนแล้วก็มีที่บ้าน
ใช่ เพราะเป็นจุดที่ใช้ไฟเยอะที่สุดใช่ไหมคะ
โซนหนึ่งคือเนี้ยโซนนี้ใช้ไฟเยอะ
อืม
แล้วก็มีโซนตัวนู้นโซนตู้คอนเทนเนอร์เพราะตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะค่อนข้างออกแนวร้อนนิดนึง
แต่ส่วนมากก็จะตรงนี้ส่วนใหญ่ใช่ไหม
แนว ส่วนมากจะตรงนี้มากกว่าตรงนี้กับตรงบ้านมากกว่า
แล้วหลังจากติดไปแล้วนี่เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์เป็นยังไง
ก็ลดนะค่าไฟก็ลดลงก็ดีขึ้นตอนนี้ยังไม่ติดมันก็อย่างว่านะเราใช้ไฟเยอะก็เข้าใจอยู่เวลาใช้ไฟเยอะแล้วมันก็ยอดมันก็พุ่งไง พอติดปุ๊บมันก็ลดลงแต่ก็ช่วยได้เยอะอ่ะรู้จักคำว่าดีกว่าเก่าใช่ไหม
ใช่ ดีมากค่ะ <laughs> เพราะว่าเราใช้ไฟกลางวันด้วยกลางคืนด้วยมันก็อาจจะแบบว่าลดลงบ้างเท่าที่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ยถ้าไม่ลดมันก็โอ้โหมันเยอะอ่ะ ก็อย่างว่าจริงๆมันเยอะ
เพราะว่ามันมีหลายโซนด้วยในร้าน
ใช่ผมก็อยากแนะนำให้คนติดกันเยอะๆนะเพราะว่ามันช่วยได้มันช่วยได้จริงๆไอ้ถ้าช่วยไม่ได้ผมไม่ติดหรอก
<laughs>
อันนี้มันพอค่าไฟมันพุ่งยอดมันสูงขึ้นยิ่งเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เงี้ยลูกค้าเยอะๆเงี้ยเราต้องใช้แอร์หลายตัวที่บ้านบางทีย่าเขาเลี้ยงหลานเงี้ยเสาร์อาทิตย์เงี้ยก็ต้องเปิดแอร์ทั้งวันหลานก็จะอยู่กับแอร์วิ่งเล่นกับแอร์เด็กออกมาข้างนอกก็ไม่ได้เด็กก็ไม่สบาย
ก็จะเยอะใช่ เดี๋ยวเราไปเชิญชมตรง
ให้พี่โหน่งพา
ที่เราติดดีกว่า
ได้มาไปเราจะเดินอ้อมตรงนี้ดีกว่าไปดูปลาคาร์ฟก่อนไหม หรือจะดูใครดูกระรอกมีกระรอกกระแต อันนี้กระเทย กระเทยน่ารัก ก็นี่โซนเนี่ยนี่โซนร้านนี่โซนบ้าน
ใช่ แต่ที่เราติดโซล่าเราจะติดโซนบนหลังคาบ้าน
หลังคาบ้านใช่
ใช่แต่ว่าเราใช้ไฟส่วนมากเยอะที่ร้านยังไงมันก็ ใช้มิเตอร์เดียวกันมันสามารถที่จะแชร์ค่าไฟกันได้ในบิลหนึ่งบิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม แต่แนะนำให้ติดนะผมว่าติดมันก็โอเคเลยมันดีอ่ะมันก็ดีกว่าที่เรามาเสียเต็ม
ถ้าเราใช้ไฟกลางวันเยอะอะไรแบบนี้ค่ะในส่วนตรงนี้มันก็สามารถที่จะทดแทนค่าไฟของเราได้ในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ทั้งหมด
ๆอ๋อ
100% มันอาจจะลดหย่อนลงบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้พูดถูกจะขึ้นไปดูบนหลังคาไหม
ใช่
<laughs> เราจะพาไปไงจะได้เห็น มีน็อตตัวไหนหลวมอะไรเราจะได้ไขกันเลยไง
ให้พี่โหน่งพาดูจุดที่ใช้ไฟก็ได้ครับพี่
หนู
เอาไปจุดเขาทำขนมเค้กก็ได้จริงๆเขาก็ไม่ให้ใครเข้าแต่เขาก็ไม่ให้เราเข้าด้วย เวลาเขาทำไง โอ้ยผมไม่ใช่เจ้าของร้าน
หรือเป็นโซนห้องแอร์ที่พี่หน่งเปิดก็ได้นะคะแบบส่วนมากห้องแอร์มันก็จะมีแอร์หลายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราใช้ในช่วงกลางวัน
อ๋อที่บ้านเลยในบ้านเลยคือแบบ แอร์เยอะแอร์หลายตัวไงไม่รู้เขาจะติดไว้ทำไม มันหนาวอะไรขนาดนั้นหนาวก็ลงไปนอนในแบบถังน้ำแข็งนู่นเนี่ยแล้วจุดที่แบบว่าตู้ไง ตู้ที่แบบว่ากินไฟที่สุดก็คือตู้แช่
ใช่เพราะว่ามันเปิดตลอด24 ชั่วโมง
ฟิตเงี้ย ใช่มีประมาณ10 กว่าตู้ อันนี้ก็เป็นจุดที่เขา ทำขนมกันก็คือเช้ามา ไฟนี่ก็ต้องเปิดทุกโซน เนี่ยโซนข้างบนนู่นเดี๋ยวเขาก็เนี่ยเปิดแอร์ทั้งวันนะ ตู้เขียวนะก็เปิดทั้งวันเหมือนกัน ตู้อื่นนะก็เปิดทั้งวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นโซนร้านอาหารเนี่ยเราสามารถว่ามันต้องนั่งได้ทุกโซน
อืม
แล้วทุกโซนถ้าร้อนเราก็ต้องช่วยด้วยแอร์ใช่ไหมช่วยด้วยไฟ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยไฟพวกนี้เห็นไหมเปิด มันก็เปิดทั้งวันอะเปิดทั้งวันจริงๆคือจะได้พักก็คือเอาเปิดตั้งแต่กี่โมงอะก็คือ6 โมงเช้าเริ่มเปิดทำนู่นทำนี่ทำข้าวหั่นหมูหั่นอะไรถูกป่ะ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งร้านปิดทุ่มหนึ่งร้านปิดทุ่มหนึ่งก็เปิดไฟบ้านอีกแล้วเปิดไฟถนนอีกแล้วเปิดไฟเนี่ยเห็นไหมมันใช้หมุนเวียนกันตลอดเวลาไงก็โซนร้านไปโซนห้องแอร์ก่อนก็ได้
อืม
เพราะข้างนอกเรา open อยู่แล้วใช่ไหมลมถ้าติดแอร์ไม่ไหวถ้าเราติดแอร์เนี่ย6-7 ตัวจะไหวหรือเปล่าเนี่ยห้องเนี้ยจริงๆก็คิดอยากจะติดแอร์นะแต่เราต้องดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยมันลดได้ขนาดไหนฮะมันช่วยลดได้เยอะขนาดไหนถ้าลดมากอีกเราก็น่าจะแบบมาติดแอร์ให้มันแบบ
อืม
ลูกค้ามาจะได้สะดวกสบายในการทานบะหมี่เนาะ
ใช่ มาร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แต่ร้อนโดนเย็นก็ไม่ค่อยดีนะไม่สบาย
อันนี้จะเป็นโซนห้องแอร์นะคะ
นะ ก่อนจะเข้าห้องแอร์แต่ละครั้งก็ต้องยืนให้แบบว่าปรับอุณหภูมิก่อน เนี่ย แล้วก็ค่อยเข้าเดี๋ยวไม่สบาย เนี่ยใช่ใช่ใช่มันต้องมี เพื่อนๆว่าเยี่ยมเนี่ย
สุดหล่อของร้านค่ะ
อันนี้ไอ้แจ็ค เพิ่งมีลูกไง มีลูกกับใบหม่อนไงไอ้แจ็คไงแจ็ค ก็เนี่ยเป็นโซนห้องแอร์เนี่ยเปิดทั้งวันนี่ทั้งวันจริงๆก็เห็นบ่นกันทุกบ้านน่ะแหละค่าไฟอ่ะถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วแต่พฤติกรรมของคนว่าใช้ช่วงกลางวันเยอะไหมช่วงกลางคืนเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้เยอะจริงๆเนี่ยมันช่วยประหยัดได้จริงๆ
ใช่
ที่แนะนำที่สุดก็คือร้านอาหารบ้านหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
โรงงานที่แบบว่าทำเกี่ยวกับแบบโดนความร้อนไม่ได้อะไรเงี้ยติดแอร์ช่วยอย่างเงี้ยผมแนะนำอย่างนั้นมันช่วยได้
หรือเป็นจำพวกบ้านพักอาศัยที่ใช้แอร์ช่วงกลางวันสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงกลางวันก็สามารถที่จะติดได้เหมือนกัน
อย่างนั้นก็ติดได้ก็เป็นชุดเล็กไง
บางคนอยู่บ้านใช่ค่ะอยู่บ้านทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นชุดเล็กก็ติดได้ที่บ้านติดไหมมีแอร์ตัวเดียวไหมเหรอตัวเดียวป่ะ
ที่บ้านเปิดพัดลม
โอ้ยประหยัดเกิน <laughs> นั่นประหยัดเกิน ก็เนี่ยมีประมาณนี้แหละเนี่ยมันเปิดทั้งวันจนแบบนี่ยังช่วยไม่ได้เนี่ยสองตัวเนี่ยบางทีแบบกลางวันร้อนจริงๆแบบบางทีมี40นะร้อนมากมันร้อนแบบโอ้โห เนี่ย มันบางทีต้องติดเพิ่มอีกอ่ะตอนนี้มันยังเอาไม่อยู่เชื่อเหอะยังไงแอร์เขาแบบเอาไม่อยู่แต่ทีนี้จะเอาอยู่ก็ต้องเราก็ต้องประหยัดด้วยโซลาร์เซลล์ที่เราจะติดการติดโซลาร์เซลล์มันต้องดูบริษัทหน่อยว่าเขา service เราไหมเขาดูแลเราไหมรับประกันกี่ปีอะไรก็ว่าไปประมาณนี้เนาะ
อืม เดี๋ยวก็จะถึงช่วงที่จะเข้ามาล้างแผงที่ร้านด้วยอะค่ะก็จะมี
ใช่นี่จะปีแล้วจะเกือบปีแล้วเนี่ยที่ติดไปเกือบปีละ
ใช่ใช่เกือบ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 อะค่ะก็อาจจะมีฝุ่นบ้างอะไรบ้างค่ะก็อาจจะล้างปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็เคยถามลูกสะใภ้นะว่าติดแล้วมันช่วยอะไรลูกโอ้ยพ่อช่วยได้เลย
ใช่
บอกพ่อช่วยได้เลยเพราะลูกสะใภ้เป็นคนขี้เหนียว <laughs> เก็บเงินเก่ง
ใช่ค่ะเพราะ
จะเสียอะไรที่แต่ละครั้งแต่ละครั้งต้องคิดแล้วคิดอีกไง
ทำไมพี่โหน่งถึงเลือกติดโซล่ากับทาง KG Solar ค่ะ
เอาก็หามาหลายบริษัทแล้วไงหามาเลย search ดูไง ภรรยาก็ search ดู search ดูลูกสะใภ้ก็ช่วยกัน search ดูว่าเอ๊ะบริษัทไหนโอเคไหมชัวร์ไหมราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็มีข้อเปรียบเทียบกันใช่ไหมแต่อย่างนี้ถ้าเราเล่นราคาถูกหน่อยเนี่ยถ้าถูกหน่อยมันก็อะไรที่ถูกมันก็ไม่ดีอยู่แล้วถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อสมราคา
อืม
ก็ search ดูแล้วก็ไปรู้จักบริษัทนี้ก็เลยแบบว่าเรียกเขาเซลล์เข้ามาดู
อืม อืม
น่าจะเป็นหนูเข้ามาดูเองป่ะคุยไม่ใช่
ใช่ใช่ค่ะพอรับสายจากพี่นพปุ๊บพลอยก็นัดคิวเข้าสำรวจหน้างานเลยว่าใช้ไฟประมาณไหนที่จะติดโซล่าขนาดกี่กิโลวัตต์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ร้านใช้ไฟเป็นยังไงเปิดโซนตรงไหนบ้างก็สำรวจเลยพาทีมงานเข้ามาสำรวจณวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นพี่นกโทรใช่ไหมไม่ใช่อีปูโทร
ใช่ค่ะทางพี่นพ ใช่ค่ะพี่บูต้องไปอีกที่หนึ่ง
เราอีกทีนึง ก็พี่นกแกก็เป็นคนชอบสรรหาที่แบบ อะไรที่มันช่วยได้ใช่ไหมช่วยได้แล้วก็ดีด้วยก็เลยเรียกมาคุยไงเขาก็เรื่องเงินเรื่องทองก็ประหยัดเหมือนกัน ใช่ไหม กับลูกสะใภ้เข้ากันได้ดีลูกสะใภ้ทั้งสองคนขี้เหนียวทั้งลูกสะใภ้สองคนคือใช้เงินเป็นทั้งสองคนไงก็โชคดีไปอย่างหนึ่ง
ใช่
เนาะแล้วเขาก็มาแนะนำสิ่งดีเขาบอกเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวหนูจะ ติดโซลาร์เซลล์แล้วนะถามบริษัทไหนเขาบอกบริษัทนี้แหละ ก็ลองเรียกเขามาคุยดูมาว่ายังไงติดยังไงโซนไหนตรงไหนช่วยอะไรได้บ้าง ที่หนูมาอธิบายเขาฟังนั่นแหละเขาก็มาเล่าให้พี่หน่องฟัง
เพราะว่าหลังจากสำรวจแล้วเนี่ยพลอยก็กลับไปทำในส่วนของ shop drawing ในส่วนของการติดโซล่าว่า เวลาเราจะติดเราต้องถามเจ้าของบ้านหรือเจ้าของร้านว่าติดโซนตรงเนี้ยดีไหมในส่วนของวางอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเจ้าของบ้านโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสร็จปุ๊บก็เข้ามาคุยกับพี่โหน่งอีกทีนึงว่าโอเคหรือเปล่า
จริงๆมันก็ไม่ได้เกะกะเนี่ยมันอยู่บนหลังคาอยู่แล้วเพราะว่าการที่จะติดเนี่ยมันไม่ได้ว่าติดแบบเดินแล้วคนเดินชนเดินเตะเดินอะไรใช่ไหมมันอยู่บนหลังคาอยู่แล้วติดไปแล้วมันก็ดีนะมันประหยัดไฟ มันประหยัดไฟมันประหยัดจริงๆมันประหยัดไม่ใช่ประหยัดไฟประหยัดค่าไฟ มันช่วยได้จริงๆแล้วก็ เราก็ติดอย่างถูกต้องไงถูกปะล่ะติดถูกต้องทางโซลาร์เซลล์มาติดทางบริษัทเขามาติดให้เขาก็
อืม
co การไฟฟ้าอยู่แล้วถูกป่ะอันนี้มันเขา co กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ติดเพราะอะไรเพราะว่ามันช่วยได้เรื่องค่าไฟบางบ้าน
ใช่
มีผู้สูงอายุ อยู่อะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอายุมากแล้วบางทีจะออกมาเดินตากแดดข้างนอกผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกทุกบ้านก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายใช่ไหมก็แต่ทีนี้ถ้าเปิดแอร์ทั้งวันอย่างเงี้ย มันค่าไฟมันก็สูงเพราะฉะนั้นถ้าจะช่วยให้ประหยัดจริงๆก็แนะนำนะฮะเรื่องติดโซลาร์เซลล์เพราะว่าลูกสะใภ้บอกเลยพ่อช่วยได้จริงๆหนูแนะนำเลยพ่อเอาไปติดร้านกาแฟโนคอฟฟี่ผมก็เลยบอกพ่อช็อตอยู่พ่อช็อตอยู่ <laughs> หนูติดให้พ่อก่อนได้ไหม
หลังจากพี่นงติดไปแล้วเนี่ยค่าไฟโดยประหยัดประมาณเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
<laughs> พี่ว่าครึ่งต่อครึ่งนะ
อืมถือว่าเยอะเลย
ครึ่งต่อครึ่งเพราะว่าลูกสะใภ้ก็บอกเหมือนกันพ่อมันครึ่งต่อครึ่งเลยก็บอกทีแรกตอนแรกผมก็ไม่ยอมตัวเงินมันก็เยอะใช่ไหมบางทีก็แต่พ่อมันช่วยได้จริงๆมันช่วยได้จริงโอเคถ้าช่วยได้จริงก็ติดแล้วติดแล้วมันก็ครึ่งต่อครึ่งมันก็ช่วยได้น้องพลอยแล้วสเปคของโซลาร์เซลล์เนี่ย
ใช่
มันมีกี่สเปค
ถ้าเป็นสเปคนะคะในส่วนของระบบเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ระบบของทาง KG ของเรานะคะจะมี String Inverter แล้วก็ Micro Inverter อย่างที่ร้านเนี่ยค่ะที่ทางของพี่นงติดเนี่ยจะเป็น Micro Inverter นะคะก็จะแยกเป็น 2 แบบจะเป็น Hoymiles แล้วก็ Enphase แต่ของพี่นงน่ะจะติดเป็นระบบ Micro Inverter ยี่ห้อ Hoymiles ขนาดที่ติดเนี่ย 41.8 กิโลวัตต์นะคะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยใช้ไฟเยอะมากๆเราก็เลยจะต้องติดให้มันเพียงพอกับการกลางวันที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วกลางวันเราใช้ไปหมดแล้วสมมติว่านี่ติดสเปคอะไรให้พี่นะ
ตัว micro inverter ค่ะเป็นตัว Hoymiles
อันนี้คือถือว่าเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองรองลงมาจากอีกตัวหนึ่ง
จะเป็นหนึ่งทั้งคู่เลยค่ะเพราะว่าแต่ละยี่ห้ออยู่คนละประเทศใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ที่ยี่ห้อ
อ๋อ มันอยู่ที่ยี่ห้อใช่ไหม แล้วระบบการเก็บไฟของมันอ่ะเก็บไฟอย่างของพี่เนี่ยกลางวันเปิดแล้วแดดร้อนมากเลยปึ๊บใช้ไฟไปแล้วทั้งวันเลยร้านปิดทุ่มหนึ่งทีนี้เราใช้ไฟต่อกลางคืนมันยังมีพลังงานที่จะส่งเข้าไปที่บ้านอยู่อีกไหม
โดยปกติระบบที่พี่โหน่งเขาติดเนี่ยค่ะจะเป็นระบบ on grid จะใช้เฉพาะกลางวันที่มีแสงแดด
อืม
พอกลางคืน1 ทุ่มพอเราปิดร้านแล้วเนี่ยเราเข้าไปติดที่ไปใช้ไฟที่บ้านเนี่ยค่ะก็จะไม่ได้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็จะไปใช้ไฟของการไฟฟ้าโดยปกติ
อืม อืม
เพราะว่าระบบ on grid เนี่ยจะต้องมีแสงแดดเพื่อให้ระบบทำงาน พอไม่มี
คือถ้าแดดมาเนี่ยมันทำงานเลย
ใช่ใช่ค่ะ
สมมติวันนี้ ตั้งแต่10 โมงแดดเต็มเลยแดดจ้าเลยใช้ละทีเนี้ยใช้ละใช
ใช่ค่ะก็โซลาร์เซลล์ก็ผลิตเต็มที่เลย
้ ไปถึง4 โมงเย็นปุ๊บ อ้าวเมฆบังฝนตกใช้ได้ไหม
ถ้ามีแสงแดดอยู่นิดหน่อยเนี่ยโซลาร์เซลล์สำหรับตัวไมโครเนี่ย
มันก็ยังมีเก็บอยู่
ใช่ค่ะก็ยังผลิตให้เราได้แต่อาจจะน้อยอาจจะไม่ได้มากเท่ากับช่วง10
อ๋อ
โมงถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ต้องไปปรับอะไรมันใช่ไหมมันปรับระบบของมันเอง
ใช่ค่ะระบบตรงนี้คือเป็นระบบอัตโนมัติเลยไม่ต้องไปปรับอะไรเลยเพราะว่าโซนของเราก็จะมีตัวของแผนก monitoring อยู่ก็จะดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้นี่บริษัทใหญ่แน่เลยเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
พนักงานกี่คนครับเนี่ยบริษัทนี้
ก็100 ถึง 200คนค่ะตอนนี้
ฮะ เอ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหนี่บริษัทใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นเลือกติดเนี่ยก็ต้องเลือกติดบริษัทที่แบบชัวร์จริงๆใช่ไหมบริษัทที่เขามาตรฐานจริงๆ200 คนนี่ถือว่ามาตรฐานเนี่ย โอ้โหเยอะมากอ่ะ
เพราะของเราเนี่ยจะเปิดเข้าจะเข้าปีที่37แล้วแล้วก็จับโซล่ามาเนี่ย10กว่าปีแล้วก็เท่ากับคือการติดโซล่ามันก็ต้องดูว่าบริษัทจะอยู่นานไหมจะอยู่ service เราหรือเปล่าก็มั่นใจได้เลยว่า
อืม
KG Solar เนี่ยจะอยู่ดูแลแน่นอนค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ใกล้มาแล้วนี่เพราะว่าจะถึงปีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่จะใกล้เข้ามาล้างแผงแล้วค่ะ
ใช่ไหม หนูจะมาล้างเองแผงเองหรือว่ามีพนักงานมา
ส่งช่างขึ้นไปหนูถูให้
อ๋อหนูก็มาช่วยด้วย
หนูช่วยด้วย
เดี๋ยวถ้าวันนั้นไม่เห็นล่ะ ถ้าเห็นแต่ช่างไม่เห็นหนูพลอยอ่ะ โทรได้โทรตามได้นะ
โทรตามมาเลยค่ะหนูมาได้
โอเค อ่ะก็บริการ service เนาะดูแล3 ปีก็มีกำหนดให้อยู่แล้ว
ใช่
เนาะว่าของทุกอย่างมันก็มีระยะเวลาของมันนะ
ใช่
โอเคขอบคุณมากนะขอบคุณมากอย่าลืมมา service นะ มาขึ้นไปไขน็อตให้ด้วย